เฮ้ยทำอะไรกินกันนะ
ไก่ใต้น้ำมันเต้มาดิกินก่อน
อืม เอาไก่ไหนมาทำกันวะเนี่ย
ซื้อมาพวกแดงอืม หมาเหมือมันกวาดเลยดิหมาเยอะแยะ
เนื้อมันนุ่มอร่อยจริงว่ะ
อ่า
เฮ้ยกูได้ไก่มาใหม่ว่ะ
ไหน
ยังไง
โอ้โหสวยเนี่ย
เดี๋ยวมาขุนเอาไปตี ไงไง
โอ้เจ๋วเลย
ไงไง
เกล็ดอะไรเนี่ย
ไงไง
เออ สวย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 
ทิ้งฟังไปหมด
ขังก่อนดิ
ไปไป
ผมเห็นเมนูเย็นแล้วเย็นเนี่ย
ไม่รู้อะไร
กับแก้มกับแก้ม
กับแก้ม
อย่าเสียงดังมีเมนูแล้ว เดี๋ยวมาดูไป
อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวไก่ตื่น
ผมซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย เออ
ไอ้สัส เนี่ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อันนี้แหละ จัดการเลยซื้อมา เอา
มันไม่ว่าอะไรนะ
ผมซื้อเองไป ไก่ชนใครไม่รู้ ซื้อแล้ว หมู เอาขนไปทิ้งยังอ่ะ
ยิงไปแล้ว
ไม่เห็นแน่นอนนะ
อืม
ชัวร์นะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะทำไก่ใต้น้ำกัน <laughs> ง่ายๆไก่
อร่อย
อืม เฮ้ยทำอะไรกินกันนะ
ไก่ใต้น้ำมันเต้มาดิกินก่อน
อืม ลองชิมสักคำดิ
เอาเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย อืม เอาไก่ไหนมาทำกันวะเนี่ย
ซื้อมาโคกแดงทำไม
ไก่กูกำไว้กูเดินหาไม่เจอ
อุ้ยหมามันกวาดลงหุ่นนมหุ่นนาหรือเปล่าแล้วก็มา
กูมัวจะไปหั่นปืน
นี่เดี๋ยวมันก็มากินก่อนนั่งกันเนี่ยเบรกเราเออ
นั่งกัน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 
เบรกก่อนเบรกก่อนเออใจเย็นเดี๋ยวก็มาไก่อ่ะไปไหนหรอก
อร่อยอร่อยอร่อย
หาไม่เจอ
อืม
อืมเดี๋ยวมันก็ค่ำเดี๋ยวก็มาเองอ่ะ
อืม หมาเหมือมันกวาดเลยดิหมาเยอะแยะ
เนื้อมันนุ่มอร่อยดีว่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
นะ นะ
อืม
ไก่มันดีอย่างนี้แหละ
นั่ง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  นั่งไม่ได้หรอ เดินหาไก่อยู่ไก่หาย
หายไปไหนหรอก มันก็มาหมามันกวาด
อืมมันมันหัวค่ำอยู่
มันกวาดลงนู่นลงนานู่นหมากวาดอ่ะเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวมันมามั่ง งั้นอ่ะ
อืม
ไก่ไก่ ไก่ชน
ซื้อมาใหม่ว่างั้น
เดี๋ยวเนี่ยมืดอีกสักนิดเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็มา
อืม
มาเองเนี่ย เดี๋ยวเข้าล้อเองอ่ะ
ไอตัวที่ว่ามาให้ผมดูตอนกลางวันน่ะที่ขับรถอยู่อ่ะโอ้ไอสานะ
อืมนั่นแหละ เออ
โอ้โหสวยซะด้วยนะอืม
มันสวยเลย
เดี๋ยวก็มาใจเย็น นี่กินเยอะๆนี่โอ้ มีเต็มหม้อไก่
พอพอพอ
มันเลือกบล่า
อร่อยไหมล่ะ เนื้อนุ่มเนี่ย